สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องชื่อว่า
อันอัน
อันอันนะครับ วันนี้เราจะมาวาด Among Us กัน อันอันพร้อมไหม
พอแล้วครับ
ไปพร้อมแล้ววาดเลย ช่วงประมาณครึ่งกลางกระดาษเนี่ยเขียน อย่างนี้ลูก อ่า ต่อไปก็ขีดด้านนี้ลงมา ให้มันโค้งนิดนึง โอเค ด้านบน ขีดอย่างนี้มา โค้งนิดนึง ถูกต้องครับพอ แล้วก็ โค้งขึ้นมานิดนึง อ่า ประมาณนี้ จากตรงนี้เนี่ย ให้มันเชื่อม โค้งลงมานิดนึง อ่า โอเค จากตรงนี้นะครับ มันจะสมมุติว่ามีเส้นตรงนี้นะ มานี่ ปึ๊บ ออกมานี่ โค้งลงมา โอเค ประมาณนี้ ต่อไปก็ทำการโค้งมา ชึบ แล้วก็ขึ้นมา อ่า อีกพอ ขีดตรงนี้นิดนึง ขีดลงมา ขีดโค้งปิด กลายเป็นขา เยี่ยมมาก ต่อมา ตรงนี้เนี่ย ขึ้นมาด้านบน ตรงนี้เป็นหมวก จากตรงนี้เนี่ยขีดขึ้นไป ขีดโค้งลงมา หยุด อ่ะ มีอะไร วงกลม โอเค ต่อไป ขีดขึ้นมาสองที สองเส้น แล้วก็ขีด อ่า ลำดับต่อไป จากตรงนี้ช่วงตา ขีดมาโค้งนิดนึง ลงมา ขีดโค้งปิด ชึบ ตรงนี้ขีดว้าวเข้ามาหน่อยนึง ปึ๊บ อืม เป็นเส้นโค้ง อ่า ตรงนี้ขีด ประมาณนี้ อ่า โอเค ต่อไปเราจะระบายสีกัน เดี๋ยวจะใช้สีชมพู อ่ะ คนละอัน ชมพูก่อน ระบาย ตรงนี้ ช่วงตรงนี้ ขีดมาเลย ตรงนี้จะเป็นแสง จากตรงนี้ กระเป๋าตรงนี้นะ ขีดโค้งลงมา หาตรงนี้ โอเค ต่อไปใช้สีชมพูเนี่ยระบายด้านบนเลย วิธีระบายให้ระบายไปทางเดียวกัน แบบนี้ ค่อยๆถูไป อ่ะ ลงมือเลยด้านบน โอเค ลำดับต่อไปตรงกระเป๋านี้สีชมพู ข้างบนอย่างเดียว ตรงเนี้ย ตรงนี้สีชมพู อ่ะ ลำดับต่อไปช่วงเนี้ย เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยสีชมพู พยายามระบายอย่าให้มันล้นออกนอกขอบ แล้วก็กดน้ำหนักสีให้เท่าๆกัน อย่ากดแรงจนกลายเป็นเส้น อ่า ดีมาก ต่อไปเอาสีแดงระบายช่วงหมวก แดงเนี่ย อ่ะ ของ ช่วงหมวกที่เหลือ ยกเว้นตรงลูกกลมๆ แล้วก็ตรงส่วนอื่น ยกเว้นตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้สีแดง เหมือนกันตรงกระเป๋าหลัง โอเค ต่อไปเอาสีฟ้านี่ครับ มา สีฟ้า เขียนวงกลมตรงนี้หน่อยหนึ่ง ตรงนี้ เขียนไว้ ของหนูก็ใหญ่ขึ้นนิดนึง อ่า นั่นแหละ ตรงนั้นเราจะไม่ระบาย เราจะระบายตรงข้างนอก สีฟ้า ตรงกลางเว้นไว้ ที่ทำวงกลมเมื่อกี้เว้นไว้ ต่อไปเอาสีน้ำเงิน ระบายขอบที่เหลือของหน้ากากตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลย ระบายเลย อ่ะ ต่อไปเอาสีฟ้าเนี่ยมาระบายตรงนี้ ขีดตรงนี้เข้ามานิดนึง โค้งมาตรงนี้ หยุดตรงนี้ขีดมาด้านล่าง ระบายส่วนนี้ โอเค เรียบร้อย เสร็จยัง เสร็จแล้วอ่ะโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่รูปของอันอันกับของผม Among Us เป็นไงบ้าง สนุกไหม
สนุกค่ะ
โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เยี่ยม ดีไหม โอเค ขอบคุณครับ บาย
ขอบคุณครับ